เอาละครับ patch ใหม่ซีซั่นที่ ยี่สิบหก มาแล้วนะครับทำการอัปเดตเลย ผมจะไปแลกมีดนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งเปิด heirloom อ่าผมจะแลกเป็นคาถานะฮะ สุดสวยอันนี้ ตอนแรกผมลังเลระหว่างจะเอาไอ้เจ้านี่ไอ้คาถานี้กับคาลัมบิด แต่รู้สึกว่าพี่ป้าเขาแลกคาลัมบิดไปแล้ว งั้นผมขอเอาคาถาแล้วกัน จริงๆมันก็มีไม้เบสบอลที่กำลังจะมาใหม่แต่ไม่สวย ก็เลยจะแลกตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวรอเกมอัปเดตเสร็จก่อน ก็จะมาเก็บโมเมนต์นะ ไม่ได้มีง่ายๆนะ โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ก็เลยจะมาเก็บโมเมนต์นะ แค่ไม่กี่วิ โอ้โห ก็จะโหลดเสร็จ มาได้เวลาละ กดเล่นเลย เห็นแล้วตื่นเต้นกันเลย โอ้โห ลดแรง อันนี้โฮอ่ะกดโฮ เอาเอาอะไรวะเนี่ย เจโต้ นี่ก่อน ก่อนจะไปนี่ เราต้องปรับกราฟิกให้มันสวยๆไหมเนี่ย มีไหนไหนไหนอยู่ไหน แลกได้หรือยัง แลกได้แล้ว โอ้ my god เฮ้ยทำการ กด แลกไปเลย โอ้ มันเอาใส่ยังไง เอาใส่ยังไงบอกก่อน มันใส่ได้ทุกตัวเลยปะ มันหรือมันมันมันใส่เองปะ โอ้โหอย่างเท่เลยนางใส่ทุกตัวเลย โอเค ใส่ทุกตัวแล้ว เดี๋ยวปรับภาพให้สวยก่อน เปิดทุกอย่าง เปิดทุกอย่าง เปิดทุกอย่างเลย ไปห้องซ้อม เจ็ดโอ้ยังแหลก โอ้ my god ว้าว โคตรเท่ อือหืออือหืออือหือ โอ้โหยังแหลก เฮ้ยมันมันเห็นข้างนอกเป็นไงวะ โอ้โห ถืออะไรยาวๆเนี่ย ยังสวย โอ้โห อื้อหือโคตรเท่เลยครับ ไปครับแค่นี้แหละ มาเก็บโมเมนต์เฉยๆ อืม หลังจากนี้จะมีมีดแล้ว เหมือนชาวบ้านชาวเมือง ชาวบ้านชาวช่อง ไปครับ บ๊ายบาย